สวัสดีครับ วิดีโอนี้นะครับก็จะแสดงการสร้าง partition ขึ้นมาใหม่ จากพื้นที่ที่ยังไม่ได้จัดแบ่งเป็น partition นะครับ เริ่มแรกเนี่ยก็จะมี partition หรือว่า drive E กับ drive F เดี๋ยวผมจะลบออกก่อนนะครับ เพื่อให้เกิดพื้นที่ว่าง ในการลบนะครับก็คลิกเมาส์ขวาบน drive ที่ต้องการจะลบนะครับ แล้วก็เลือก delete แล้วก็คลิกโอเคแต่ก่อนที่จะลบนะครับก็แนะนำให้ดูพื้นที่ก่อนว่ามีข้อมูลที่สำคัญอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้ามีก็ให้สำรองข้อมูลไว้ก่อน แล้วก็ค่อยมาลบนะครับ อันนี้ก็ลบอีก drive หนึ่งตอนนี้นะครับยังไม่ได้มีการลบจริงๆ เมื่อเราเปิดดูก็จะมี drive E กับ drive F ซึ่งก็ไม่มีข้อมูล จากนั้นนะครับเราก็คลิกไปที่ execute ตรงนี้แล้วก็คลิกปุ่ม apply ก็จะเป็นการลบ partition หรือว่า drive ต่างๆ ที่เราได้เลือกเอาไว้นะครับ หลังจากที่ลบเสร็จแล้วก็คลิกปุ่ม finish ให้สังเกตที่ด้านล่างนะครับก็จะเป็น unallocation ก็คือพื้นที่ว่างที่ยังไม่ได้มีการแบ่งเป็น partition แล้วก็ไม่สามารถจะใช้ได้นะครับ เมื่อเปิดไปที่ File Explorer ก็จะพบมีแค่ 2 drive เท่านั้นคือ drive C กับ drive D drive E drive F ไม่มีแล้วนะครับ นั่นก็คือเราได้ลบไปแล้ว ตอนนี้ก็จะมี unallocate หรือว่า unused partition ก็คือเป็นพื้นที่เปล่าๆนั่นเองที่ไม่สามารถจัดเก็บข้อมูลได้ เพราะว่าเรายังไม่ได้มีการแบ่งเป็น partition เมื่อต้องการจะแบ่งเป็น partition นะครับ ให้เราคลิกเมาส์ขวาที่ unallocate นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ create เพื่อทำการสร้าง ตรงนี้นะครับเราสามารถจะปรับขนาดของ partition ได้ โดยที่ partition นี้นะครับก็จะใช้พื้นที่ว่างๆตรงนี้ทั้งหมดเลย ซึ่งมีขนาด 367 กิกะไบต์นะครับ เราสามารถจะป้อนตัวเลขตรงนี้หรือปรับขนาดตรงนี้ก็ได้นะครับ ว่าจะใช้พื้นที่เท่าไหร่ Drive letter ก็คือเรากำหนด drive ว่าจะเป็น drive อะไรนะครับ เราก็เลือก partition label ตรงนี้ก็คือตั้งชื่อของ partition หรือว่าของ drive นั่นเองว่าจะให้ชื่ออะไร ในที่นี้นะครับก็จะตั้งเป็น Data 2 File System นะครับตรงนี้เราก็สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นอะไรนะครับ ก็เลือกเป็น NTFS ตรงนี้กำหนดเป็น 250 ครับ 250 จากนั้นก็คลิกปุ่มโอเค ให้สังเกตที่ด้านล่างนะครับว่ามีการสร้างพื้นที่ขึ้นมาแล้วโดยใช้พื้นที่ 250 กิกะไบต์ ส่วนที่เหลือก็คือเป็นพื้นที่เปล่าๆที่ยังไม่ได้แบ่งเป็น partition ตอนนี้นะครับถึงแม้ว่าเราจะสร้าง Drive E ขึ้นมาแล้ว แต่ว่ายังใช้งานไม่ได้ เมื่อเราเปิดไปที่ Explorer ก็จะไม่มีนะครับ จนกว่าเราจะคลิกไปที่ Execute คลิก Apply ก็รอสักครู่นะครับ ระบบนะครับก็จะสร้าง partition ขึ้นมาแล้วก็ format ให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยก็คลิกปุ่ม finish เราก็จะได้ Drive E ชื่อว่า Data 2 มาแล้วนะครับ เมื่อเราเปิดไปที่ไฟล์ Explorer เราก็จะพบกับ Data 2 ซึ่งเป็น Drive E นะครับ นี่ก็จะเป็นวิธีการสร้าง partition แบบง่ายๆนะครับ